หรือแม้กระทั่งว่าหมู่บ้านก็จะต้องดูแลกัน
ต้องช่วยกัน
ค่ะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะเราก็ได้รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะเหมือนแบบเติมอาหารให้สมองอะไรอย่างเงี้ย
ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ได้รู้จัก เพื่อนต่างสาขามากขึ้น แล้วก็ฝากถึงวิทยากรว่าขอบคุณมากสำหรับการเปิด กว้างในเรื่องของความรู้ต่างๆนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้แบบความรู้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกพี่หนุ่ยว่า ดีค่ะ เพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบรูปแบบเดิมๆหรือว่าคือเราฟังงานเก่าๆมาแล้วคือกลัวมันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกว่าวันนี้มาแบบรูปแบบใหม่โอเคค่ะเยี่ยม
ได้ความรู้ค่ะแล้วก็ได้ ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
ก็ได้เห็นมุมใหม่ๆของเพื่อน ได้รู้จักเพื่อนแล้วก็ตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็วิทยากรก็วันนี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้ปรับ mindset ใหม่ค่ะ ได้ทุบกำแพงขีดจำกัดของตัวเองค่ะว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้หรอ แต่จริงๆเราก็ทำได้นะค่ะ
ค่ะก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ในการ อบรมได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้ปรับความคิดของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบคุณวิทยากรที่ให้ความรู้ค่ะ สนุกมากค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้ความคิดใหม่ๆ แล้วก็ได้รับพลังบวกค่ะ อยากขอบคุณวิทยากรนะคะ ที่มอบความรู้ให้สิ่งดีๆให้ แล้วก็การดำรงชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ที่มาวันนี้ก็ได้ถึงเห็นเพื่อนๆร่วมงานทุกคนคือแบบเป็นทีมเป็นกลุ่ม สร้างบุคลากรที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็ ฝากขอบคุณวิทยากรค่ะที่ เป็นพลังบวกให้กับทุกๆคนตลอด มีความว่าชื่นชมไม่ชอบตรงที่ว่าไม่เป็นไรครับผิดถูกไม่เป็นไรคือมีความชื่นชมทุกๆคนน่ะผิดถูกไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความวันนี้ที่มานะคะ ได้ความรู้ใหม่แนวคิดใหม่ๆค่ะ แล้วขอบคุณวิทยากรมากค่ะที่ให้หนูมีความคิดและปรับ นำไปใช้ปรับในอนาคตในข้างหน้าได้ค่ะ
วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการนำไปใช้ชีวิตประจำวัน ได้รู้จักพี่ๆต่างสาขามากขึ้นสำหรับวิทยากรนะคะ ขอบคุณที่ให้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณ
หนูได้ประสบการณ์ได้ ได้เปิดแนวทางการประสบความสำเร็จใหม่ๆค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ วินัยนะคะที่ได้นำเรื่องราวต่างๆมาแชร์ในวันนี้เนาะแล้วก็ทำให้มุมมองในเรื่องของการทำงานเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็หนูจะบอกว่าหนูจะนำประโยชน์ที่ท่านอาจารย์บอกว่าจะไม่เสียเวลากับอะไรที่มีความสุขไปใช้ต่อไปค่ะ
วันนี้ก็ได้รู้ว่าหลาย ๆ คนคิดยังไงกับเรานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้แสดงออกในสิ่งที่เรา ไม่เคยแสดงออกมาก่อนค่ะ แล้วก็ อยากบอกว่าวิทยากรก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพิธีกรมากนะคะ วันนี้ที่ให้สนุกสนานเราเรียนรู้ทุกอย่างจะพัฒนาขึ้นในวันหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ได้เรียนรู้ค่ะสิ่งใหม่ๆค่ะ แล้วก็จะนำกลับไปใช้กับตัวเองค่ะ แล้วก็
วันนี้ก็ได้ ความสนุกแนวทางและความคิดใหม่ๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณวิทยากรที่ให้ มีทัศนคติที่ดีขึ้นค่ะ
วันนี้ก็ได้สิ่งที่ สนับสนุนความตั้งใจของเราและ แนวทางแนวคิดของเราและสิ่งที่เราทำที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่แบบว่าคือ ถูกทางและถูกต้องอะค่ะคือเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่ให้น้องๆไปหรือสอนน้องๆไปอย่างเงี้ยคือ อย่างน้อยเราก็อาจจะให้ไม่ได้แบบ 100% แต่ว่า เราให้แบบเต็มที่และดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่ยที่เป็น ไลฟ์โค้ชที่ดีที่สุดค่ะ
ก็วันนี้นะคะได้ สิ่งใหม่ๆเนาะที่ไม่เคยแบบอบรมมา หลายๆหลายๆรอบที่อบรมมานะคะก็อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆที่เราสามารถเอามา